ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมขณะนี้ปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็เขื่อนlampao ก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงแล้วก็อยู่ในขั้นวิกฤตค่ะโดยล่าสุดนี้นะคะผู้แทนอธิบดีกรมชลประทานได้นำสื่อมวลชนจากสาขาต่างๆนะคะจากสี่จังหวัดลุ่มน้ำชีตอนกลางค่ะมาติดตามสถานการณ์ภัยน้ำภัยแล้งของเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็เขื่อนlampao นะคะเพื่อการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำแล้งให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ค่ะ
นายธนาสุวัฒนะผู้แทนอธิบดีกรมชลประทาน นายปรีชาจารทองผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ หก นำสื่อมวลชนสาขาต่างๆ ทั้งวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง หนังสือพิมพ์ เคเบิลทีวีท้องถิ่นและวิทยุชุมชน และตัวแทนเกษตรกรจากจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และ kalasin เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำแล้งที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นสื่อกลางในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางได้รับทราบสถานการณ์น้ำที่แท้จริง ล่าสุดเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสี่สิบสาม โดยปริมาณน้ำจำนวนนี้ทางเขื่อนจะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ใช้เพื่อรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำ ใช้เพื่อการเกษตร เพื่อใช้น้ำน้อยเท่านั้น ไม่สามารถส่งน้ำให้เกษตรกรทำนาปรังได้ จากนั้นในตอนบ่ายได้นำคณะสื่อมวลชนเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำแล้งที่เขื่อนlampao อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งปีนี้เขื่อนlampao แล้งที่สุดในรอบ สี่สิบห้า ปี ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเขื่อนมา ปัจจุบันมีน้ำเหลือเพียง สามร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสิบเจ็ด เท่านั้น โดยปริมาณน้ำดังกล่าวสามารถใช้งานได้เพียง สองร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และเพื่อรักษาระบบนิเวศของลำน้ำเปล่า และงดส่งน้ำให้เกษตรกรทำนาปรังเด็ดขาด ส่วนปริมาณน้ำที่เหลืออีกร้อยล้านลูกบาศก์เมตรไม่สามารถนำมาใช้งานได้ เนื่องจากจะต้องใช้รักษาสภาพตัวเขื่อนไม่ให้แห้ง เพราะเขื่อนlampao เป็นเขื่อนดิน แกนกลางของตัวเขื่อนทำจากดินเหนียว ต้องการความชุ่มชื่นตลอดเวลา ถ้าตัวเขื่อนแห้งจะส่งผลต่อความมั่นคงของตัวเขื่อนในอนาคตได้